สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับครัวบ้านเฮากับข้าวไทบ้านอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิพามากินเส้นพี่น้อง ผัดหมี่สีชมพู มีไข่ม้วนพร้อมเด้ เพิ่มไข่ม้วนไปพร้อมพี่น้องเอ้ย เอา ไปเบิ่งวัตถุดิบไปเบิ่งวิธีทำกันเลยครับ ก่อนไปก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าสิเฮ็ดกับข้าวหยังสู่กินก็สิได้มาเบิ่งมาแยงกันครับพี่น้องไป เอาพี่น้อง มาเบิ่งวัตถุดิบกับเครื่องปรุงเฮาก่อนครับ นี่เป็นเส้นหมี่เลยพี่น้อง ประมาณกำมือหนึ่งใหญ่ๆพี่น้องกำแน่นเลย เป็นต้นหอมซอยครับ ถั่วงอก ไข่ไก่สามฟองครับมื้อนี้ เดี๋ยวเราจะไป เฮ็ดไข่เจียวไข่ม้วนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มีกระเทียมสับครับ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครับหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะ ผงนัวครับ หนึ่งช้อนชา แล้วก็ขาดบ่ได้เลยครับ น้ำเย็นตาโฟสำเร็จรูปครับ สีชมพู ตอกไข่กัน สามฟองครับ ไข่ ขุ่นๆนี่บ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง อยู่ในตู้เย็นมันเย็นจัด มันเลยออกมาเป็นสีนี้ มาสามฟองครับ เติมแค่ ซีอิ๊วขาวน้อยเดียวพอพี่น้อง เพิ่มรสชาติจักหน่อย เอา ตีให้ เข้าเครื่องดีครับ ให้ไข่แตกครับผสมกันดีๆ เดี๋ยวเราไป เฮ็ดไข่ม้วนกันเลยครับพี่น้องไป กระทะเริ่มร้อนแล้วพี่น้องเอ้ย เอา น้ำมันพืชลงไปครับ เกลี่ยน้ำมันให้ทั่วกระทะเด้อพี่น้อง มื้อนี้เราใส่กระทะแบนกระทะหมูย่างเกาหลีมาทอดพี่น้อง มันยังค่อยเรียบดีเนาะ เทลงไปเลย โอ้ยได้เต็มกระทะเลยนี่ไข่สามฟอง เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย ให้สวยงาม ทำเป็นโรตีไปเลย เนี่ยกระทะมันฮ้อนดีพี่น้องแป๊บเดียวก็ได้แล้วเอาเขาแบ่งครึ่งครับ แบ่งครึ่งเฮ็ดเป็นสองแผ่น อือเอาซ่อมมาซอยกัน ตัดแบ่งครึ่งครับ นี่แหละพับม้วนเข้าไป ม้วนเข้าไป ม้วนเข้าไป นี่ได้แล้วครับแผ่นหนึ่ง นี่ก็ม้วนเข้าไป ม้วนเข้าไปครับ ปั๊บ ได้แล้วพี่น้องไข่ม้วนเขาแป๊บเดียวเสร็จเขาสิมา หั่น เป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้ เอาไว้จะโรย หน้าของผัดหมี่สีชมพูเขาครับ อุ้ยนี่ฮ้อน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  อ่ะพี่น้องใส่ไฟกลางๆหรือพี่น้องบ่ต้องใส่ไฟแห้งหลายเดี๋ยว เดี๋ยวเส้นเขาไหม้ก่อน ใส่ไฟกลางพอเอาน้ำมันพืชลงไปครับ กระเทียมสับครับลงไปเจียวให้หอม เลย เส้นเล็กครับที่เขาแช่น้ำไว้แล้วพี่น้องมื้อนี้เป็นเส้นแห้งมาแช่น้ำเอาเด้อลงไปผัดครับ อืม น้ำ เย็นตาโฟลงไปเลยพี่น้อง ผู้ใดมักแดงน้อยแดงหลายก็ใส่เข้าไป เอาผัดให้เส้นสุกก่อนครับ เอา ปรุงรสเลยครับ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายครับหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวครับหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ เอาผัดให้เข้าเครื่องดีครับ เส้นเริ่มสุกแล้วพี่น้อง จวดจาดจวดจาดรวดเร็วทันใจครับเมนูนี่ เส้นสุกแล้วพี่น้อง ใส่ต้นหอมลงไปครับ เหลือไว้โรยหน้านิดนึงพี่น้อง เหลือไว้ตกแต่งท็อปปิ้งนิดนึง เอาผัดให้ต้นหอมยอบลงอย่างไรพี่น้อง เอาปิดไฟได้แล้วครับ ไปลงจานพี่น้อง ลองก้นจานโดยถั่วงอกครับ มันจะเป็นผักไปในโตเลย ตามด้วยผัดหมี่เขาครับ ผัดหมี่ลงไปเลย โอ้ย เดี๋ยวจัดจานจักหน่อยครับ เพื่อความสวยงาม โรยด้วยไข่ม้วนเขาครับ วางแต่งขอบๆไปเลย ต้นหอมครับ โปะหน้าอีกเทียหนึ่ง เพิ่มสีสัน เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ผัดหมี่สีชมพู ไข่ม้วน ไป ลองเบิ่งแซ่บบ่